ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการบ้านอยู่เจริญ อีสต์วิลล์ นะคะ ซึ่งเป็นบ้านแฝดและทาวน์โฮมค่ะ
Inspiration มาจากไลฟ์สไตล์ของคนในเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นนิวยอร์กนะครับลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นิวยอร์กค่ะ
ก็คิดว่าคนน่าจะเป็นครอบครัว single family แล้ว คนที่เป็น inspiration ของเราเนี่ยเขาพอเขามีมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยเขาก็อยากจะชวนเพื่อนเข้ามามาดื่มไวน์มาเล่นเปียโนอะไรมาสังสรรค์ภายในบ้านนะ
ค่ะ
พยายามคิดว่าเขาอยู่แล้วแล้วเขาอยู่แล้วสบายมีความสุขไหมสะดวกสบายไหมอะไร ตอนนี้มาโฟกัสในเรื่องของแนวตะวันตกได้อิทธิพลมาจาก Palladian ภายในอาคารก็จะมีความโปร่งเพดานสูง
คอนเซปต์โครงการเป็นการออกแบบโดย ถ่ายทอด Space แล้วก็ Element แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆครับเพื่อตอบโจทย์ให้กับ ลูกบ้านที่มีไลฟ์สไตล์แบบคนเมืองนะครับที่จะเลือก location มีศักยภาพมากครับใกล้ห้างสรรพสินค้านะครับโรงเรียนนานาชาติรวมถึงร้านอาหารแล้วก็จะเดินทางเข้าเมืองนี้ก็ไม่ยากเลย
ตัวบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ modern Palladian
สไตล์พวกนี้มันจะใช้กันเยอะมากเลยในนิวยอร์ก
ค่ะ ออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสำหรับที่เนี่ยก็ทำได้ดีเพราะว่า มีทางรากฐานที่ดีอยู่แล้วตัวดีไซน์ของบ้านที่เป็นโทนสีขาว
ค่ะ
พูดง่ายๆเหมือนกับว่ามีความแบบ rustic ดิบๆมีความแมนๆผู้ชาย
ทั้ง ของตัว material มีหนังมีอะไร
ค่ะ อ๋
ใช่แล้วก็มาเจอ
อย่างเงี้ยเข้ามา
อมีไม
กับความสว่างความมีคิ้ว
้ค่ะ
ใช่
บัวที่อาจจะดู
ค่ะ
soft มันจะเป็นการแต่งที่ contrast กันที่ทำให้เกิดเอกลักษณ์และความแตกต่าง
เราพัฒนาอสังหาริมทรัพย์มา 40 กว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ก็มาเข้าสู่ใน generation ที่ 2 คือรุ่นของผม ขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับ รู้สึกอบอุ่นมาก เจอหน้าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ เราก็ได้มาร่วมกันนะครับ มาเป็นพยานในการเปิดโครงการบ้านอยู่เจริญเอสเตท
ก็วันนี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีวันหนึ่ง ผมเชื่อมือ พี่นะของผมว่าเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้น การสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีของพวกเราคนรุ่นใหม่ แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ประสบความสุข ความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงาน นะโครงการก็ขอให้สำเร็จไปด้วยดี